เรื่องเล่าจากสวน ขนลูกพีช อ่อนโยนต่อผลไม้ แต่โหดร้ายต่อคนบางคน ถ้าคุณเคยหยิบลูกพีชสุกจากต้น แล้วรู้สึกว่ามือคันๆ เหมือนมีฝุ่นบางๆเกาะอยู่ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะขนลูกพีชหรือที่หลายคนเรียกกันว่า peach fuzz คือสิ่งที่ทั้งปกป้องลูกพีช และในขณะเดียวกันก็อาจทำร้ายคนได้โดยไม่รู้ตัว จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ในเช้าตรู่ของฤดูร้อนปีหนึ่ง ฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ทางตอนใต้ของเกาหลี ที่ขึ้นชื่อเรื่องลูกพีชหอมหวาน วันนั้นเป็นวันแรกที่ฉันได้เก็บลูกพีชด้วยตัวเอง คิดในใจว่าง่ายนิดเดียว แค่เก็บผลไม้ แต่พอผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แขนฉันก็เริ่มแดง คัน แสบ เหมือนโดนอะไรบาด ผิวหนังเริ่มมีผื่นเล็กๆ ขึ้นเต็มแขน ฉันตกใจมาก เพราะคิดว่าตัวเองแพ้สารเคมีในสวน แต่พอถามเจ้าของสวน เขากลับหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า ไม่ใช่สารเคมีหรอก เธอเจอขนลูกพีชเข้าแล้ว แล้วขนลูกพีชคืออะไร ขนเล็กๆ ที่ปกคลุมผิวลูกพีชนั้นไม่ได้มีไว้สวยงาม ขนเหล่านี้ช่วยปกป้องลูกพีชจากแมลง แสงแดด และการสูญเสียน้ำ แต่สำหรับคนมันคือฝุ่นละอองจิ๋วที่สามารถลอยในอากาศได้ง่าย และเมื่อสัมผัสผิวหนังหรือเข้าสู่ทางเดินหายใจ ก็อาจทำให้เกิดอาการแพ้ ผื่นคัน ระคายเคือง หรือแม้แต่หอบหืดในบางรายที่แพ้รุนแรง ไว้ทำไมถึงอันตราย คนที่มีอาการแพ้ขนลูกพีชอาจไม่รู้ตัวตั้งแต่แรก บางคนคันผิวก็แค่เกาแล้วลืมไป แต่สำหรับชาวสวนหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับลูกพีชทุกวัน หากไม่ใส่ถุงมือ หน้ากาก หรือชุดป้องกัน ก็อาจสะสมการแพ้เรื้อรังได้ หรือบางรายถึงขั้นต้องเปลี่ยนอาชีพ เพราะไม่สามารถแตะต้องลูกพีชได้เลย มีเกษตรกรเกาหลีหลายคนที่เลิกทำสวนลูกพีชเพราะแพ้ขนของลูกตัวเอง ฟังดูน่าเศร้าใช่ไหมคะ แล้วจะป้องกันอย่างไร สวมถุงมือ หน้ากาก และแขนยาวเวลาทำงานเกี่ยวกับลูกพีช ล้างมือทันทีหลังสัมผัส หากรู้สึกระคายเคืองมาก ควรปรึกษาแพทย์ สำหรับบางคนที่ชอบกินลูกพีช ควรล้างผลให้สะอาด หรือเลือกลูกพีชไร้ขนแทน พันธุ์เนกทารีน บทสรุปจากสวน ลูกพีชเป็นผลไม้ที่อ่อนหวานที่สุดชนิดหนึ่ง แต่ก็ซ่อนความเปราะบางและอันตรายไว้อย่างแยบยล ขนลูกพีชไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ในสายตาของชาวสวน แต่มันคือบทเรียนของการเข้าใจธรรมชาติ ว่าสิ่งที่สวยงามบางครั้ง ก็ต้องจับด้วยความระมัดระวัง แล้วคุณล่ะ เคยสัมผัสลูกพีชด้วยมือเปล่าหรือยัง?